สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคมค่ะ วันนี้วันอาสาฬหบูชา ไปทำบุญที่ไหนกันคะ และสภาพอากาศเป็นยังไงเขียนมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณค่ะ ฝนฟ้าในวันนี้นะคะ ฝนโดยรวมวันนี้ก็ยังอยู่ที่ 60-80% ของทุกภาคค่ะ แต่เน้นทางภาคเหนือและภาคอีสาน แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันบางพื้นที่นะคะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคมกันค่ะ ประเทศไทยบ้านเรานะคะ ก็ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ บริเวณภาคเหนือได้แก่จังหวัดลำปาง น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับพื้นที่ฝนตกหนักนะคะ บริเวณภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 60% ของพื้นที่ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาค่ะ ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรงค่ะ โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรเลยค่ะ และบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ และห่างฝั่งออกไปนะคะ คลื่นสูง 2-3 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวค่ะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ จบพยากรณ์อากาศและถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนนะคะ เขียนมาบอกนุ้ยได้ที่ใต้คลิปค่ะ บอกอำเภอและจังหวัดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย